ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามเจ็ด ออกจากสถานีรือเสาะไปแล้วจะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีตันหยงมัสสถานีสุไหงปาดี และสถานีสุไหงโกลกเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ขอความกรุณาผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนที่ หรือใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อการโดยสารเป็นที่โดยสาร หากพลาดพลั้งขึ้นมาท่านอาจจะได้รับ อันตรายจากขบวนรถได้ครับ สถานีรือเสาะในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางครั้งนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งโอกาสต่อไปจะได้ให้บริการท่านอีกขอบคุณครับ
แต่เวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน อยู่โลกนั้นกับฉันด้วยกันทั้งวันแค่เธอกับฉันไม่รับรู้วันเว